รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ชุมชนชื่นใจวันนี้ เราจะพามาชื่นใจกันที่บ้านแพะป่าห้า ตำบลหนองจ๊อม อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ที่นี่เป็นชุมชนไร้ขยะนะคะ เราจึงต้องมาดูให้รู้ให้เห็นกับตาว่าชุมชนไร้ขยะทำได้จริงๆเหรอ แล้วเขาทำกันอย่างไร ที่สำคัญทำยังไงให้ยั่งยืนค่ะ และตอนนี้นะคะดิฉันก็อยู่กับจุดเริ่มต้นทางความคิดของชุมชนไร้ขยะนะคะ พี่อำนวยอิ่นแก้ว สวัสดีค่ะพี่อำนวย
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมอำนวยอินแก้วครับ ประธานวิสาหกิจชุมชนแพะป่าห้าครับ
ค่ะ พี่อำนวยคะเป็นยังไงคะตอนนี้ชุมชนของเราที่โอ้โหเป็นกลายเป็นชุมชนไร้ขยะที่รู้จักกันทั้งประเทศแล้ว เป็นยังไงบ้าง ชื่นใจแค่ไหน
ก็คือสิ่งที่ทำเนาะมันเกิดจากความร่วมมือ มาถึงวันนี้แล้วก็มีความภาคภูมิใจที่ที่เราได้เป็นต้นแบบให้ให้คนทั่วไปได้ได้มองเห็นว่าการพัฒนามันไม่ใช่เรื่องที่ยากนะครับ ถ้าเราตั้งใจทำครับ
ค่ะอ่าถ้างั้นเราย้อนไปในอดีตดีกว่า ว่าก่อนที่มันจะมาถึงประสบความสำเร็จจากทุกวันนี้เนี่ยมันเกิดปัญหาอะไรขึ้นคะพี่
คือเมื่อก่อนเนาะชุมชนแพะป่าห้านั้นเป็นชุมชนวิถีชุมชนแบบพื้นบ้านเป็นเป็นชนบท และปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือปัญหาเรื่องขยะเรื่องสิ่งแวดล้อม
อื
เนาะว่า
ม
และอีกอย่างปัญหาคือพี่น้องในชุมชน
อืม
ขายที่ดิน
อื
เนาะเพราะฉะนั้นมันต้อง
ม
คิดว่าจะทำอย่างไรในในในอนาคตว่าชุมชนจะอยู่กันอย่างไร
ขายที่ดินแล้วยังไงอะพี่
พอ
ขายที่ดินแล้วเขาก็รวยสิ
ใช่ขายที่เนี่ยผู้คนบอกว่าขายที่เนี่ยสบาย
อา
ผมบอกว่าคุณกำลังคิดผิดคุณกำลังโจรลงต่างหาก
อืม อืม
เพราะคุณขายวันนี้แค่ผ่านไปหนึ่งชั่วโมง
อืม อืม
คุณซื้อกลับไม่ได้แสดงว่าคุณจนลง
หมายถึงที่ทำมาหากินเรามันหายไปแล้ว
ใช่ นั่นแหละคือวิถีชีวิตคุณกำลัง
อืม
กำลังถอยหลัง
ค่ะแล้วพี่มองเห็นปัญหานี้แล้วว่ามันต้องเกิดปัญหาแน่ๆแล้วยังไงคะ
ก็ ทุกคนจะรอให้มันเกิดปัญหา
อืม
แต่ว่าการที่เราเข้ามาเป็นผู้นำ
อืม
เราต้องคิด เราต้องรู้ตัวเองว่าเรามีศักยภาพแค่ไหน
อืม
และเราสามารถดูแลคน
อืม
ได้อย่างไร
อืม
ก็เห็นปัญหาของพี่น้องว่าถ้าเกิดให้มีปัญหาอีกหน่อยคนที่ที่เป็นผู้นำก็เหนื่อย เพราะนั้นต้องวางแผนป้องกัน
พอเราเห็นปัญหาเห็นแล้วว่าเดี๋ยวมันต้องเกิดปัญหาแน่ๆไม่ต้องรอให้มันเกิดหรอกเดี๋ยวเราต้องป้องกันเลยแล้วทำไมคะถึงได้มาเริ่มที่ขยะอะพี่
สองข้างทางอ่ะ
อืม
ใครอยากทิ้งอะไรก็ทิ้งหน้าบ้านแม้แต่หน้าบ้านเอง ก็มีถุงขยะกองเรี่ยราดหมด
อืม
ไม่เป็นระเบียบ
อืม
เพราะฉะนั้น ผมก็เริ่มชักชวนพี่น้องมาคัดแยกขยะ เออก็เริ่มเริ่มก็มีประมาณห้าหกครัวเรือนที่ทำ
เริ่มต้นมันมีแค่ห้าหกครัวเรือนเองแล้วพี่ทำไมมันไม่ได้มีทั้งชุมชนที่มาช่วยกัน
ส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่ตามคนที่ที่เขาไม่ชอบ
อ้าว
นี่แหละคือคือมันเป็นนิสัยคน
อืมๆๆ
แต่ผมว่าให้มองให้มองข้ามตรงนั้นเพราะว่าสิ่งแวดล้อมเรื่องความสะอาดเรื่อง สิ่งเหล่านี้ ทุกคนต้องมีส่วนร่วม
อืม
ก็เริ่มห้าหกครัวเรือนพอห้าหกครัวเรือนคัดแยกจริงๆแล้ว ขยะมันหายจาก
อืม
ทิ้งทุกอาทิตย์ กลับกลายเป็นเดือนสองเดือนสามเดือนไม่โผล่ออกมา
อืม
แล้วก็ ให้พ่อค้าแม่ค้ามาซื้อ
อืม
ได้คนละสองร้อย
อืม
โดนละร้อย
อืม
อ่ะแสดงว่าเนี่ยมันเกิดประโยชน์นะ
อา
ถ้าคุณทำให้ถูกวิธี
อืมมีรายได้แล้วอา
นะมีรายได้และบ้านสะอาด
อืม อา
อ่ะ
ค่ะ
ก็ เริ่มละข้างบ้านเอ้ยมันก็ดีนะบ้านเขาสะอาด
อืม
บ้านเราสกปรก
อืม
ก็เริ่มจากหนึ่งจากห้าจากหกเป็นสิบเริ่ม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 
อ๋อ
บอกว่าเราอย่าบังคับใครให้ทำงาน
อืม
และอย่าเอาเรื่องยาก ไปให้คนอื่นเขาทำ
อา
เออถ้าเอาเรื่องง่ายๆว่าเออค่าขยะไม่จำเป็นต้อง สร้างถังสร้างอะไรคุณ
อืมๆ
มีตะกร้าเก่ามีถุงปุ๋ยคุณก็สามารถแยกแยก
อืม อืม
แล้วเก็บไว้ในร่ม
อืม
ถึงเวลาก็ออกมาขายแค่นั้นเอง
ค่ะ
อย่าเก็บขยะไว้เป็นกอง
อา
มันก็เป็นเอาปัญหาเล็กๆมาเป็นปัญหาใหญ่
อืมมันก็เหมือนสุมไว้พอกไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่เดือนหนึ่งสองเดือนถ้ามีก็ขาย
อืม
ง่าย
อืมอืม
มันเป็นวิธีที่ง่ายที่สุด
อืมค่ะคราวนี้ชุมชนรอบข้างเริ่มเห็นแล้วว่าเออทำแล้วดีนี่ พี่มีวิธีการยังไงต่อที่รุกต่อให้เขาแบบทำเพิ่มขึ้นคะ
ก็ เวลาคัดแยกขยะ เมื่อก่อนนี้เดือนหนึ่งจะประกาศให้พี่น้องเอามามาขายตรงลานกีฬา
ค่ะ
จากเมื่อก่อนเนี้ยให้พ่อค้าเข้ามาซื้อเองมาเสียเวลาทั้งวัน
ค่ะ อือ ๆ ๆ
ให้พี่น้องแยกมาที่บ้าน แล้วก็ประชาสัมพันธ์เสียงตามสาย พี่น้องอาทิตย์นี้นะเวลาแปดโมง
อืม
จะมีคนรับซื้อของเก่ามาตรงลานกีฬา ข้างบ้านบ้านหนองห้างบ้านท่าเกวียน
อืม
ใครมีก็เอามา
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เป็นกระบอกต่อโอ้มันดี ทุกคนก็เอามา
อืม
ก็ขยายออกไปเป็นวงกว้างว่าทุกคนมาทีหนึ่งรวมรวมกันเงินน่ะบางครั้งได้เป็นหมื่น
อืม อืม
เพราะว่าเนี่ยถ้าคุณเอาทิ้งลงขยะ
ค่ะ
แทนที่ไม่ได้เงินหมื่น
ค่ะ
ภาษีของคุณน่ะ
อา
ที่เทศบาลต้อง support คุณ
อา
เออมันก็เป็นแนวคิดให้ให้คนทั้งหลาย
อืม ค่ะ ใช้เวลานานไหมพี่กว่าที่แบบทั้งชุมชนจะเห็นด้วยกับเราและหันมาร่วมมือ
ก็เริ่มปีห้าสาม
ค่ะ
มาสำเร็จจริงๆประมาณห้าห้าหก
อืม สามปี
ครับ แล้วก็ห้าแปดได้รับรางวัล
อ๋อ ตอนนั้นได้รับรางวัลแรกคืออะไรคะ?
เป็นของ Zero Waste เป็นรางวัลรองชนะเลิศ
อืม
อันดับที่ห้า
อืม
ครับ
อือฮึ
แล้วก็มาปีห้าแปดปลายกลางปีได้รางวัลชนะเลิศระดับประเทศ
อ๋อ
ครับโครงการลดเมืองร้อนด้วยมือเรา
รางวัลนี่มีผลกับทัศนคติของคนในชุมชนไหม?
มีมีเยอะครับเพราะว่าเขาเห็นว่าอ๋อทำแล้วที่จริงเป้าหมายเราไม่ใช่รางวัลนะ
ค่ะ อย่าง อืม
คือเนี่ยเป็นเครื่องการันตีว่าเรามาดีแล้วถูก
อา
มาถูกแล้ว
อืม
ขนาดระดับประเทศเนาะเรายังชนะเลิศและทำไมบ้านคนอื่นมาดูงานบ้านเราแล้ว
อา
บ้านเราทำไมไม่ทำมันก็เป็นสิ่งอ๋อมันมันดีเพราะฉะนั้นมันก็ก็ขยับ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 
อืม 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 คราวนี้จากแค่ขยะที่เราประสบความสำเร็จแล้ว มันขยายผลไปสู่อื่น ๆ อีกเยอะแยะเลย มีอะไรบ้างคะพี่?
ครับเริ่มจากการคัดแยกขยะเนาะที่
อืม
concept งานนะบ่มาก็บ่ต้องไปเนาะมาทางใดปิ๊กไปทางนั้น
อา อา
อันนี้คือเป็นวิธีคิด
อืม
ง่ายๆที่ว่าว่าถ้าทำแบบนี้ทุกคนจะทำมันง่าย
อา
คือขยะบ่มาก็บ่ต้องไปคือถ้าเราไม่นำขยะเข้ามา
อืม
มันก็มีอะไรที่เราต้องไปจัดการกับมัน
อืม
อ่ะถ้ามาแล้วก็มาทางไหนกลับไปทางนั้น
อา
ก็แบบสิ่งที่เราไม่ได้ทำไม่ได้ผลิตขึ้นมาเอง
อือฮึ
แบบขวดแก้วพลาสติกสิ่งของที่เราซื้อมา
ค่ะ
เวลาเราใช้หมด
อืม
เราก็ขายออกไป
อา
เพราะมาทางไหนกลับทางนั้นเราซื้อมาเราก็ขายออกไป
อา ค่ะ
อย่างใบไม้ใบไม้กิ่งไม้พวกนี้เขามาจากดิน
อา
เพราะนั้นวิธีกลับของเขาก็คือดิน
กลับสู่ดินอา
อ่า มาทางไหนกลับไปทางนั้น
เป็นปุ๋ย
ใช่
อ๋อ
ใบไม้ถ้ากองหน้าบ้านก็เป็นขยะ
ค่ะ
กองหลังบ้านเป็นดิน
อา
ถ้าทำปุ๋ยได้เงิน
อืม
นี่เอามาปลูกผัก
อืม
ได้อาหาร
อืม
ได้คุณภาพชีวิต
อืม
ได้ความสามัคคีของพี่น้องในชุมชน
อืม
เนี่ยแค่เรื่องขยะ
อืม
มันมามันสามารถ สามารถสร้าง ทำให้คุณภาพชีวิตของเรา
อืม
และคนในชุมชนดีขึ้น
อืมเห็นว่าแบบมันก็จะวนเป็นวงกลมใช่ไหมพี่อืม
ใช่ ขยะขยะมาทำปุ๋ย
อืม
สิ่งที่ขายได้ก็ขาย
อืม
ใบไม้กิ่งไม้มาทำปุ๋ย
อืม
ทำปุ๋ยเสร็จมาขายปุ๋ยก็ได้เอามาปลูกผัก ได้อาหาร
อา
ได้เงิน
อา
เพราะนั้นมันการพัฒนาแบบห่วงโซ่อาหารอ่ะ
อืม
มันจะเป็นวงจรของมันสุดท้ายมันก็จบที่อาหาร ก็เริ่มต้นสตาร์ทใหม่ก็วนแบบนี้
อืม อืม อืม
ซึ่งมัน จะเห็นได้ว่าในในบริบทในสิ่งที่ทำอ่ะจริงๆแล้วขยะมันมีไหน
อืม
มันไม่มี
ค่ะ
ขยะเนี่ย เราทุกวันเนี่ย เราโยนภาระให้สังคม
อาค่ะ
เงินไม่รู้สักปีหนึ่งกี่แสนล้าน
อืม
เรื่องขยะเนาะ
อือฮึ
แต่ถ้าหากเรา ดูแลตัวเองรับผิดชอบทำให้มันเป็นวิถีชีวิตของเรา
อา
ทุกคนทำเหมือนกันหมด
อืม
และเงินจากขยะที่บอกว่าเนี่ยมันจะปีหนึ่งจะได้มากี่ล้านกี่หมื่นล้าน ถ้าลองคิดภาพรวมถ้าทำ
อืม
เพราะฉะนั้นเราอย่าโยนภาระให้สังคมอย่าละโยนภาระให้คนอื่น ตัวเราเองนี่แหละ เป็นคนที่จัดการได้ดีที่สุด
อืมค่ะแต่เชื่อว่าไอ้การทำสิ่งเหล่าเนี้ยถ้าเฉพาะชุมชนชาวบ้านเนี่ยมันน่าจะบางทีมันอาจจะแบบ เกินกำลังบางอย่างเราเกินกำลังเราไปนิดหนึ่งอะมีความร่วมมือจากหน่วยงานอื่นๆเข้ามาช่วยด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะมีมียังไงบ้างคะพี่
ใน ในลำพังตัวของชุมชนเองอ่ะ องค์ความรู้เนาะ
อา
แบบผมอ่ะ
ค่ะ
ไม่มีความรู้อะไรมากมายนอกจากวิถีชีวิตดั้งเดิมที่ผ่านมาประสบการณ์
อืม อืม
แต่บางอย่าง องค์ความรู้ต่างๆทางทางเป็นคล้ายๆเป็นเป็นระเบียบเป็นอะไรอ่ะ
อืม
ต้องอาศัยอย่างครูเจ
อืม
เนาะกศน
ค่ะ
อ่าอันนี้เป็นเครือข่าย
ค่ะ
อย่างน้อย
อือฮึ
คือความรู้องค์ความรู้ต่างๆบางส่วน
อืม
อ่ะ มาอย่างมหาลัยแม่โจ้
ค่ะ
อ่ะอย่างเกษตรอำเภอ
ค่ะ
องค์กรไหนที่ที่มีเครือข่ายร่วมมือแม้แต่ภาคีเครือข่ายองค์กรที่ทำงานร่วมกันในชุมชนแต่ละชุมชน
อืม อืม
ก็สามารถเข้าหากันได้แลกเปลี่ยนทุกวันนี้ก็ก็มีกลุ่มประมาณ
อืม อืม
เจ็ดแปด ที่
อืม
มีอะไรก็จะปรึกษากันการพัฒนามาถึงยั่งยืนได้
อืม
ในส่วนของ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลหนองจ๊อมนะคะ ในของอำเภอสันทราย เราได้มีส่วนส่งเสริมสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมส่งเสริมอาชีพ กิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียงทำปุ๋ยคืนดีกับดิน ซึ่งเป็นฐานการเรียนรู้หนึ่งของศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของสกรอำเภอสันทรายค่ะ ที่นี่เราก็ได้นำนักศึกษา ในแต่ละภาคเรียนเข้ามาเรียนรู้เพื่อนำกลับไป ปรับใช้ในชีวิตประจำวันของแต่ละ คนนะคะแล้วก็ในองค์ความรู้ที่เรามีอยู่ในชุมชนเนี่ยเราก็นำพี่อำนวยออกไปบ้างไปขยายผลให้กับชุมชนอื่นๆนอกจากจะตั้งรับ อยู่ที่นี่นะคะถ้าบางส่วนเนี่ยก็มาศึกษาดูงานแล้วก็เอาไปปรับใช้อย่างเงี้ยค่ะก็จะประมาณนี้เรื่องของการบริหารจัดการขยะจุดเริ่มต้นแล้วก็การปลูกผักปลอดภัยซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนห่วงโซ่อาหารที่ชุมชนเนี่ย ร่วมกันจัดกิจกรรมเพื่อให้เกิดการเรียนรู้ในชุมชนของตัวเองค่ะเนื่องจากว่าใช้ชีวิตอยู่ที่ตำบลนี้ค่อนข้างนาน ยี่สิบ กว่าปี ได้เรียนรู้จากชุมชนที่มีวิถีชีวิตเดิมนะคะเปลี่ยนแปลงไปก็คือความเจริญเข้ามาทำให้ชุมชนเปลี่ยนแปลงไปแต่ชุมชนที่นี่ที่มีความเข้มแข็งเขาจะพยายามคงวิถีชีวิต เดิมๆไว้ แล้วก็ถ้าเราจะสังเกตนะคะก็จะมีส่วนใหญ่จะเป็นคนแก่เนาะที่อยู่อยู่ในชุมชนเด็กๆวัยรุ่นก็จะออกไปทำงานนอกบ้านเนี่ยวิถีมันเปลี่ยนไปแต่แนวคิดหนึ่งที่ได้รับจากชุมชนที่นี่ก็คือเอ๊ะที่จริงแล้วเนี่ยในหลวงสอนให้เราใช้ชีวิตแบบพอเพียง ที่จริงเรามีอาหารอยู่ในบ้านเราไม่จำเป็นต้องออกไปนอกบ้านก็ได้ ปลูกข้าวปลูกน้ำทำกินที่มันเป็นเกษตร คืออาหารนะคะเหมือนที่พี่เขาคุยไป
ในครอบครัวเราใช่ไหมเขาก็เออช่วยกัน ถุงที่ใส่แกงเข้าบ้านมาแทนที่จะเราจะทิ้งไปเลยเราไม่ทิ้งล้างล้าง แต่อาทิตย์สองอาทิตย์เราสามารถเอาขยะทิ้งได้ เมื่อก่อนนี่ถ้าเราทิ้ง เรื่อยเปื่อยเหมือนเขามันก็หนอนจะขึ้นใช่ไหมอ่าแต่เดี๋ยวนี้นี่ไม่ขึ้นละเป็นอาทิตย์สองที่ถ้าเราไม่เต็มไม่เต็มถุงถุงดำอ่ะเราก็จะไม่ทิ้ง
สมัยก่อนนี้บ้านเฮานี่ เป็นคนแบบอยู่ไผอยู่มันนี่เนาะ ไผกินหยังก็เอาขว้างไปเลยอะเจ้า แล้วบัดเดี๋ยวนี้ ขยะที่เป็นพลาสติกเฮาก็คัดแยกออกไป ส่วนหนึ่งก็เทศบาลเพิ่นเอาไปอะ ส่วนหนึ่งที่เป็นขยะที่ ที่รีไซเคิลได้อีเนาะ เพิ่นก็ขายไปอะ และอีกส่วนหนึ่งที่เป็นใบไม้เศษอาหารที่เราจะทำปุ๋ยหมักได้เราก็เอาทำปุ๋ยหมักอะเจ้า ก็ทำให้บ้านเราดูสะอาด และมีจิตสำนึกในหมู่ชุมชนเนี่ยเจ้า ถ้าไผขว้างที่ไหนก็จะสะกิดกันว่า เอ๊ะขว้างหยัง ดีนักเลยเจ้าเมื่อสมัยแต่ก่อนนี้ เขาปลูกผักเขา ใช้ไปเรื่อยเนาะ สารเคมีนะประเด็นนี้เรามาพัฒนาว่า เคมีเราบ่ใช้ละอะ เราทำปุ๋ยหมัก เราก็ใช้ปุ๋ยหมักของเราอะเจ้า โดยจากเศษใบไม้เศษ ไอ อาหารบ้างแล้วก็ จะมีขี้วัวเนาะ เราจะทำสามสูตรของแม่โจ้อะ แล้วหลังจากนั้นเราก็เอามา ใส่ผักไม้เรา กินก็ได้สุขภาพของเราตัว แล้วก็ได้กำจัดขยะตัวอะเจ้า
จากที่เราได้มาคลุกคลีอยู่ที่นี่เนี่ยรู้สึกว่าชุมชนน่ะจะมีความสุขมากขึ้นกับสิ่งที่เขาได้รับมา ซึ่งมันจะเป็นวิถีชีวิต เดิมๆที่เขาส่งต่อให้ลูกหลานนำกลับไปใช้ประโยชน์จากคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ก็ภูมิใจกับสิ่งที่ได้มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้ประสบความสำเร็จและเป็นที่รู้จักกันทั่วประเทศ แต่ละหน่วยงานแต่ละองค์กรก็มาศึกษาเรียนรู้ที่นี่ ซึ่งของเราอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นจากเล็กๆที่ที่หลายๆคนมองว่ามันเป็นเรื่องยาก นะคะ แต่พอมาได้ฟังแนวคิดจากคำสิบคำ คำที่ว่าบ่มากับบ่ต้องไปมาทางใดปิ๊กไปทางนั้น เป็นคำที่เราคิดขึ้นมา แบบง่ายๆ ซึ่งฟังมันอาจจะงงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่พอได้มาเรียนรู้แล้วก็ได้มาแลกเปลี่ยนกับทางชุมชนของเราเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจจากทำง่ายนิดเดียวค่ะ ทุกคนก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันแบบนี้ค่ะ
ในความคิดของพี่อำนวยเนี่ย ความสำเร็จของทุกวันนี้เนี่ย มันเกิดจากอะไร
คือมัน จริงๆแล้วนะมันเกิดจากจาก จิตสาธารณะและความตั้งใจและการมีส่วนร่วมของคน
อืม
เพราะว่าคนเราทุกปัญหาทุกอย่างอ่ะ มันเกิดได้
ค่ะ
มันต้องแก้ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาแต่ละอย่างอ่ะ เราต้องย้อน
อืม
ย้อนเวลากลับไปเราเกิดปัญหาตรงไหน
ค่ะ
เพราะอะไร ถ้าเดินหน้าต่อไปปัญหาข้างหลังอ่ะเราไม่มีทางแก้ได้
อืมอืม
เพราะนั้นเราต้องกลับมาแก้ปัญหา
อืม
ต้องรู้ว่ามันเกิดจากอะไร
อืม
ก็ไปแก้ตรงนั้นแล้วก็เดินต่อ
อืม
เพราะฉะนั้นบางคนอ่ะพอมีปัญหาปุ๊บ
อืม
ทิ้งข้างหลังเดินข้างหน้า
อืม
ข้างหลังมีปัญหาไปเจอปัญหาข้างหน้า
อืม
แยกทางล้ม
ไม่ได้
ไม่ได้
ชุมชนแพะป่าห้าเป็นอยู่ทุกวันนี้มีทั้งได้รางวัลแล้วมีนู่นนี่นั่นเยอะแยะแล้วเนี่ยพี่คิดว่ามันยั่งยืนหรือยังหรือว่าต้องมีอะไรที่ต้องพี่ต้องทำอีก
ระดับหนึ่งคือยั่งยืน
อือฮึ
ในระดับหนึ่งนะ
ค่ะ
แต่ ในปัจจุบันเราต้องก้าวตามเทคโนโลยี
อืม
เพราะความความเจริญนั่นแหละ จะเป็นตัวที่ที่จะเปลี่ยนวิถี
อืม
เพราะฉะนั้นเราการหยุดพัฒนาเนี่ย มันหยุดพักได้แต่ห้ามหยุดคิดพัฒนา
อื ม
เพราะฉะนั้นมันต้องหาวิธีใหม่แนวทางใหม่
อ่า อ่า
อย่าว่าเราจะยึดแต่วิถีชีวิตดั้งเดิมเรามาต้องอย่างนี้มันไม่ได้
ไม่ได้แล้ว
เพราะว่าโลกเปลี่ยน ทุกอย่างเปลี่ยน
ค่ะ
เพราะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนแต่เราไม่ทิ้งวิถีเดิมว่าคือเออความสามัคคีของพี่น้องนะ ต้องยึดสิ่งเหล่านี้ไว้ เพราะว่ามันจะส่งต่อลูกหลานส่งต่อ คนอื่นๆไม่ใช่รู้แต่เราคนอื่นไม่รู้
อะไรที่เป็นแรงบันดาลใจให้เราลุกขึ้นมาเป็นแบบ เป็นเป็นผู้นำชุมชนที่ต้องทำเรื่องนี้และไม่ได้แล้วเราอยู่เฉยๆไม่ได้แล้วอะค่ะ
เพราะว่ามันเกิดจากการการรู้การเห็นการเดินทาง ว่าทำไม คนเรามันถึงไม่ไม่เหมือนกันไม่เท่ากัน เห็นนะบางทีเดินทางไปต่างจังหวัดหรือไปข้างนอก บางคนไม่มีแม้แต่ที่จะนอนเนาะ นอนอยู่ข้างถนน ได้อยู่อย่างไรไม่รู้ ว่าทำไมคนเราบางคนก็มีเยอะมีจนไม่รู้จะจะเอาไปทำอะไร ทำไมสังคมมัน มันถึงไม่ไม่ทำให้กลุ่มเนี่ยมันดีขึ้น และทำไมไม่มีใครจะคิดว่าจะช่วยคนเหล่านี้ ให้ ไม่จำเป็นต้องเลิศหรูอย่างอย่างทุกคนขอให้เขามีที่ยืนมีที่อยู่มีที่กิน ให้ชีวิตของเขาดีขึ้นกว่าที่เห็น เพราะนั้นกลับมาคิดว่า เราไม่จำเป็นต้องเอาเงินไปให้ใคร แต่เรา สอนให้เขาเรียนรู้ว่าการเอาตัวรอดในสังคมการอยู่ในสังคม ต้นทุนมันเรามีทุกคนแต่คุณจะเลือกทำหรือไม่ โดยวิธีง่ายๆอย่าอย่าไปเอาเรื่องเรื่องยากมาทำให้ตัวลำบาก
อะไรที่เป็นแนวคิดในการพัฒนาชุมชนของพี่คะ
ผมยึด เอาชีวิตวิถีชีวิตของคนและปัญหาของคนในชุมชน เป็นหลักเลย เพราะผมทำอ่ะทุกวันน่ะ เป้าหมายผมโดยตัวตนจริงๆอ่ะผมไม่จำเป็นต้องอะไรมากมาย ผมอยู่รอดอ่ะแต่ว่า ปัญหาของเพื่อนของพี่ของน้องในชุมชน บางครั้งเขาไม่รู้ตัวหรอกไม่มีทางว่าเขาจะเจออะไร เพราะนั้น เราเป็นผู้นำเรามองมองให้ออกว่าชุมครัวเรือนเนี้ยณวันนี้คุณเป็นแบบนี้ ถ้าวันหนึ่งคือคุณเจออะไรมาอย่างหนึ่ง คุณจะไปไม่ไหวและก็เป็นภาระของชุมชน
อยากให้พี่ฝากถึงชุมชนอื่นๆนะคะที่กำลังจะกำลังที่ที่จะแบบแก้ปัญหาเรื่องต่างๆไม่ใช่แต่เรื่องขยะอาจจะเป็นเรื่องอื่นๆเนี่ยค่ะ
ปัญหาในแต่ละบริบทชุมชนเนาะ มันไม่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหา ของแต่ละชุมชนอย่าไปยก เอาต้นแบบที่สำเร็จ มาวางในบ้านตัวเอง ซึ่งมันมันเป็นไปไม่ได้แล้วมันไม่มีทางสำเร็จ เพราะฉะนั้น ชุมชนแต่ละชุมชนอ่ะใครเป็นผู้นำชนหรือคนในชุมชนอยากพัฒนา ต้องรู้ ว่าคุณมีปัญหาอะไร เออ ปัญหาต้องเริ่มจากตัวคุณคุณต้องแก้ปัญหาในตัวของคุณได้ แล้วคุณค่อย ไปแก้ปัญหาข้างนอก เพราะฉะนั้นการทุกสิ่งทุกอย่างอย่าบอกว่า มันทำไม่ได้ ไม่มีใครทำ อย่าพูดคำนี้ออกมา ทุกสิ่งทุกอย่างมันทำได้ เพราะเราไม่จำเป็นต้องทำคนเดียว
อืม
องค์ความรู้มีมากมาย
ค่ะ
เราสามารถไปโยงเครือข่าย
อา
คุณต้องทำไปก่อน
อืม
บางครั้งแค่ประชุมเถียงกันสิบรอบไม่ได้ทำอะไร แล้วบอกว่าทำไม่ได้
อืม ค่ะ
เพราะนั้นคุณลงมือทำก่อน
อืม
มันติดตรงไหน เรื่องอะไร
อืม
ใครช่วยคุณได้
อืม
คุณก็ไป เพราะนั้นทุกอย่างมันทำได้หมด
อืม
อย่าคิดว่า ยังไงก็ไม่ได้ไม่มีใครร่วมมือ
ค่ะ
การพัฒนาแต่ละครั้งไม่จำเป็นใช้คนร้อยคน
อืม
สามคนสองคน หรือคนเดียวก็สามารถทำได้
อืมโอ้ใช่เลยค่ะพี่การเป็นต้นแบบที่ดีนะคะต่อให้เรามีแค่เราคนหนึ่งกับชาวบ้านอีกไม่กี่คนเราก็จะสามารถตั้งต้นเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการพัฒนาของชุมชนของเราได้และเนี่ยนะคะก็คือข้อคิดดีๆจากพี่อำนวยค่ะต้องขอบคุณพี่อำนวยมากนะคะขอบคุณค่ะ
ครับครับ ครับ
ชื่นใจจริงๆค่ะกับการจัดการของชุมชนจากติดลบค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆขยายผลจนประสบความสำเร็จที่สำคัญคือการส่งต่อแนวคิดวิธีปฏิบัติไปสู่คนรุ่นใหม่ค่ะทำให้แพะป่าห้าเป็นอีกหนึ่งต้นแบบที่ดีของชุมชนอื่นๆค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ